สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับท่า tre flip ของผมนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมไปที่สนามมาแล้วนะครับตอนนี้สนามมันกำลังปรับปรุงมันก็เลยไม่สะดวกเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าผมก็ไปรีบๆเก็บวิดีโอมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาอธิบายอย่างที่เห็นณตอนนี้นะครับยังไงก็พยายามให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับวิดีโอนี้จะไม่ใช่สอนแบบ step by step นะครับจะสอนแค่เทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ว่าผมเตะยังไงแค่นั้นนะวิดีโอสั้นๆคล้ายๆกับเทคนิคที่บอกไปในเรื่องของ kickflip นะครับมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยมาดูการวางเท้านะครับ วางเท้าเนี่ยผมจะวางเท้าหน้าเนี่ยจะคล้ายๆ ollie เลยนะครับ วางที่แบบ วางไว้แบบ เอาที่เราสะดวกนะครับ ollie หรืออะไรก็ได้นะครับ วางไว้เอาที่เราแบบวางแล้วมันรู้สึกสบาย เพราะว่าเท้าหน้าเนี่ยผมจะไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้เลยนะครับเนาะใช้แค่ยกขึ้นแล้วก็เตรียมจับเท่านั้นนะครับ มาดูเทคนิคสำคัญที่สุดนั่นก็คือเท้าหลังนั่นเองนะครับ เท้าหลังนะครับ ผมจะใช้เป็นแบบ กวักทุกคนเนี่ยต้องลืมการป๊อปการปัดการอะไรไปทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ tre flip ที่ผมใช้เนี่ยคือมันไม่ใช่การปัดการเตะป๊อปเตะอะไรแบบนั้นเลยนะครับ คือแบบลืมภาพนั้นออกไปก่อนนะครับ แล้วเวลาวางเท้านะครับ เท้าหลังเนี่ยผมจะประมาณเหมือนเขย่งไว้นะครับ แล้วก็หัวนิ้วโป้งเนี่ยจะออกมาจากตัวแผ่น นะครับ อย่างในวิดีโอนะครับ จะออกมาเพื่อ ให้มันกวักได้ง่ายขึ้น ส่วนไหล่นะครับ ไหล่ผมจะเปิดออกนิดนึงนะครับ เหมือนในตัวอย่างนะครับ เปิดออกนิดนึง นิดเดียวนะครับ ไม่ออกเยอะนะครับ มันจะคล้ายๆกับ กำลังจะเตะ kickflip แล้วก็ pop shove-it วางไหล่วางประมาณแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนกวักนะครับ มาเจาะประเด็นกันเรื่องกวักดีกว่า เพราะว่ามันสำคัญสุด ในการเตะท่านี้ของผมแล้วนะ การกวักก็คือไม่ปัดแล้วนะจำเอาไว้ว่าไม่ปัดนะหนึ่งเลยนะ ทุกคนจะเห็นว่าเอ้ยทำไมมันต้องใช้แรงขนาดนี้นะครับ พอเห็นผมเตะ มันแบบทำไมมันง่ายแล้วมันเบานะ เพราะว่าผมฝึกตอนแรกๆผมก็ปัดเหมือนกันนะครับ มันใช้แรงอย่างเยอะมากแล้วก็แบบไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปัดหนึ่งเลยนะครับ กวักยังไงก็คือวางเท้าตรงนั้นใช่ไหมจิกไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะย่อตัวนะครับ ย่อตัวแล้วพร้อมที่เวลาขึ้นปุ๊บจังหวะที่ขึ้นนะครับให้กวักตามไปเลยนะครับ โดยกวักเหมือนจกขึ้นนะครับ เหมือนจกขึ้นต้องลองไปจกดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้แบบ ได้ละเอียดหรือบอกแล้วทำได้เลยได้ขนาดนั้นนะครับผมยังไม่สามารถถ่ายทอดได้ขนาดนั้นนะครับที่บอกว่าที่ทำไม ไม่ปัดคือถ้าปัดปุ๊บขามันจะตายนะครับเพราะถ้าขามันจะตายนึกว่ามันจะยกไม่ขึ้นลองไปทำจะรู้เองถ้าเราปัดขามันจะยกไม่ขึ้นมันก็จะไม่สามารถมีจังหวะที่จะมาเหยียดแบบผมได้นะครับเพราะฉะนั้นย่อลงไปนะครับแล้วก็เหมือนกดบอร์ดลงไปนิดนึงนะครับจากนั้นแล้วก็กวักขึ้นมาตรงนี้แหละสำคัญมากนะครับต้องลองดูการกวักของผมไว้เยอะๆนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับตรงนี้ย่อลงไปกดปุ๊บแล้วก็กวักขึ้นมานะครับจากนั้นก็ใช้เท้าเหยียบได้เลยนะถ้าเราเตะได้ตรงจังหวะแล้วมันจะอยู่ใต้เท้านะครับมันจะไม่ขึ้นมาเกินเท้าเราขึ้นมามันจะอยู่ด้านล่างเลยที่เห็นมันจะอยู่ด้านล่างเหมือนที่ผมเตะเลยนะครับเทคนิคผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับต้องขออภัยในเรื่องข้อมูลที่มันขาดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะปกติผมจะถนัดในการแบบไปสอนหน้างานซะมากกว่านะครับเวลามานั่งพูดแบบนี้มันค่อนข้างมันน่าจะมีข้อมูลที่ขาดไปบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับไปดูเรื่องการกวักให้ดีนะครับดูหลายๆรอบก็ได้นะครับเน้นเรื่องว่าอย่าปัดนะครับเพราะถ้าปัดขามันจะตายแค่นั้นเองนะครับในเทคนิคของผมแล้วก็ <laughs> ในส่วนที่วิดีโอมันก็ค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะรีบมากๆนะครับเพราะว่าในสนามเนี่ยมันเขากำลังทำสนามอยู่นั่นเองนะครับสมาธิไม่ค่อยมีเท่าไหร่ต้องขออภัย ด้วยละกันนะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะกับการฝึกท่านี้มันค่อนข้างจะยากนะครับยากยากจริงๆนะครับเพราะว่ากว่าผมจะทำได้มันก็ใช้เวลาแล้วก็บาดเจ็บไปหลายรอบอยู่นะครับเพราะยังไงก็สู้ๆนะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับฝากไว้นิดนึงคือถ้าแบบเราเล่นไม่ได้เราก็พักไปก่อนก็ได้นะไปฝึกท่าอื่นก่อนนะครับเพราะไม่งั้น มันจะเครียดซะเปล่าๆนะ <laughs> เราค่อยแบบพอมีไฟแรงฮึดขึ้นมาก็ค่อยมาฝึกต่อก็ได้เพราะว่าท่านี้มันเป็นท่าที่แบบ หมุนน่ะบอร์ดมันหมุนมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวตรงนี้นะครับมันจะตีหน้าแข้งนั่นเองยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ <laughs> อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย